大家好สวัสดีทุกคนวันนี้เรากลับมา unbox Photo book kepat แม่เตกิล่าจ้า ที่แบบ พี่ไปประมาณ 3 เดือน และนี่ก็คือ Photo book แม่เตกิล่า โหคือแบบ mood ทุกอย่างคือดีมากเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เราก็จะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะทุกคนแต่อันที่จริง อันนี้ฟิล์มเคยแกะมาแล้วนะคนวันนี้ก็จะเอามารีวิว เขาจะเรียกว่าวันนี้ก็จะมาให้ทุกคนดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ฟู อันแรกเลยก็คือเราดูเป็น CD แผ่น CD ดีกว่า นี่ก็คือแผ่น CD นี่ สวยมาก ต่อไปก็จะเป็น รู้สึกแบบ ดีใจทุกครั้งแล้วตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเปิด photobook kepat อันนี้นี่ทุกคน นี่ ทุกคน แม่ โอ๊ย เสนียนเรา ดิฉันที่เป็นเสนียนก็ ดิ้นตายได้เลยนะแต่กูยังไม่ตายแค่นั้นเอง ทุกคน แม่เราพี่เคอผมทองอ่ะ ที่สุดนะจดหมาย นี่ทุกคน จดหมาย to Daniel Joker ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เรียกตั๋วหนังใช่ปะตั๋วหนังแหละต่อไปเรียกว่าตั๋วหนัง กูก็ไม่รู้อะไรเลยนี่ทุกคนอันนี้สวยมากอันนี้คือ glitter มีความ glitter ของจริง ดูสิ เราพี่แมทริกแบบทำหน้าตาน่ารักมากอ่ะทุกคนดู นี่ พี่โจก็แบบหล่อมาก สวยมาก ต่อไปก็จะเป็นการ์ดได้ทั้งหมด6ใบ นี่ อันนี้คืองานที่เขาไปออกงานคู่กันก็รูปนี้ น่ารักมากนี่เรามีบัตรอันนี้ด้วย นี่ คนน่ารักอ่ะ พี่โจเคย ต่อไปเอ๊ะนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่มันสวยมาก ฉันพูดไม่เคยมีความรู้ เฮ้ยการ์ด มันคือการ์ด เฮ้ยมีอันนี้ด้วยสวยมากอ่ะ สวยมากสวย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  แล้วต่อไปก็เป็นพวงกุญแจ อันเนี้ยทุกคนนี่มันคืออะไรวะอันเนี้ย เอาเป็นว่ามันน่ารักมาก ต่อไปเป็นผ้านะทุกคน นี่ อุ้ย เข้ากับตรงนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นนี่ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรอ่ะการ์ดหรอหรือ photo card photobook เอ้ยไม่ใช่หรือว่า photocard นี่คนน่ารักเลยอ่ะ ดูสิทุกคน คนน่ารักอ่ะ โห โคตรแบบน่ารักอ่ะ นี่โอ้ย แกไม่ไหวปะ และแล้วก็มาถึงทริปฉงชิ่ง แม่ ทริปฉงชิ่ง เฮ้ยทริปฉงชิ่งทุกคนหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้วับ หน้าในเป็นแบบนี้ นี่ดู นี่ R อ่ะแล้วก็ให้ดูนี่ แกมันแบบ แม่เตะโคตรดีอ่ะคือแบบ โอ้ย คือแบบโคตรชอบแบบ
That's kick.
ทริปฉงชิ่งอ่ะ ต่อไปก็มาถึง photobook ของเราแล้ว ปิ้ง นี่คือโฉมหน้าของ photobook แค่แบบหน้าปกก็แบบอยากเปิดอ่ะ นี่คือด้านหลัง นี่ ตอนทะเลอันเนี้ยคือแบบ เพราะมันแบบตอนที่เขาแบบเล่นเกมกันอะแล้วพี่แพทอะได้หยิกแก้มพี่เคิร์แล้วก็แบบ <laughs> ข้างรักไม่ไหวกูข้างรักไม่ไหว นี่ ที่กลางโลกนี้คนน่ารักเลย ต่อไปก็เป็นนี่ โอเคนะทุกคน และนี่ก็คือ ของทั้งหมดใน photobook เคอร์แพดของบ้านแม่เตกิล่านะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างทุกคนวันนี้คือแบบ ฟูใจอิ่มใจเวอร์ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ฟิล์มลงหลังจากไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ4 เดือนเขาแบบรู้สึกว่าแบบงานเยอะมากก็มาหายกันบ้างนะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ฉันเนี่ยคือแบบ ดิ้นตายเวอร์โดยเฉพาะฉัน คือมีแบบ moment มาเยอะมากอะทุกคน คือมันฮิวใจมากเลยอะคือแพทคือดีดีดี